ตอนนี้เราอยู่ที่เดอะสเฟียร์นะคะ พาเด็กๆมาเที่ยวที่นี่นะคะ ที่นี่ก็จะมีศูนย์อาหารอยู่ตรงด้านนี้ด้วยข้างในนะคะ เพื่อนๆมาแล้วก็เข้ามาด้านในได้เลย จะพาเด็กๆไปดูราชาของเล่นฝั่งนู้นนะคะ
อะไรอ่ะ
กินไก่ไหมลูก ชิคกี้ชิค
อะไรอ่ะ
ไก่ทอด
ทำไมมีแม่ก็อดกินอ่ะ
ใช่
อาหารเจ
มีราเมงด้วย
ทำไมแม่ต้องกินเจ
วันนี้แม่กินเจไงมีร้านขนมหวานด้วยนะคะ โนบิชา
แม่ชอบกินเจแม่พาไปกินน้ำหน่อย
น้ำเหรอเอ้ยมีขนมเบื้องด้วยนะคะ
ใช่
ขนมไทยตลาดพลู
ทำไมเขาต้องรอมารอบ
ไม่มีขนมเบื้องด้วย น่ากินน่ากินก๋วยจั๊บก็น่ากินอ่ะ แต่วันนี้ ต้องหาอาหารเจกินก่อนนะคะ แล้วก็มี ครัวแม่วราพร <laughs> สะดุดล้มนะคะ นี่เฮ้ยอาหารน่าทานมาก ข้าวมันไก่ มีเล้งแซ่บด้วย ว้าว มากินส้มตำเหรอลูก
ตาม
เอาไหม เอาน้ำตกอะไรไหมล่ะ
ปลาร้า
ไม่ใช่น้ำตกพูดผิดอะไร คอหมูย่าง อ๋อ คอหมูย่าง เพื่อนๆมีร้านนี้ด้วยนะ ก๋วยเตี๋ยววัดดงมูลเหล็กนะคะ ร้านนี้อร่อยนะ มาอยู่ที่นี่ ร้านนี้ขายถั่ว <laughs> มาหยุดดูการ์ตูนเหรอคะ ก็เรื่องนี้ไงที่หนูบอกว่าดูที่โรงเรียนอ่ะ ที่มีหนอนน่ะลูก ขนมจีน นี่ข้าวขาหมู หอยทอด ทอดมันกุ้งนะคะ ขนมบ้าบิ่น ตรงนั้นมีเจขายอะไรเอ่ย มีโตเกียว อ๋อ ขนมหวาน แต่น่าจะเก็บไปละหรือปะ ราชาของเล่น 100 บาททุกชิ้น เดี๋ยวเราไปดูนะว่ามีอะไรบ้าง ให้เด็กๆมาดูนะคะว่า มีอะไรบ้าง
ว่าน้อง
น้อง น้อง น้องใจเย็นลูก น้องจะเอารถอะ
จี
ปีนปีน เล่นรอบร้านแล้ว
โอ้ย
เพื่อนๆมีบล็อกไม้ด้วยนะ โห เป็นสีด้วยนะคะ เนี่ย อันนี้ดี อันนี้ดีนะลูก บล็อกไม้ ไอติม คุยถ้า100เดียวนี่ถูกมากเลยนะ
อันนี้คืออะไร มีใครรู้บ้างนี่คืออะไร
ก็ของเล่นไงลูกพวก กับข้าวอ่ะ นี่มีรถตักด้วย รถดับเพลิง เทรนเนอร์ก็มีนะเนี่ย อันนี้หุ่นยนต์ เหลือกล่องเดียว ค่ะ เกมตกปลา จ้า เกมตกปลาลูก นี่
มีกบ
ดีนะ เฮ้ย ปั้นดินน้ำมัน ตื่นเต้นกว่าลูกนะ <laughs> ต้า โทมัส เฮ้ยชุดคุณหมอ
แม่ซื้อให้น้องอ่ะ
ใหญ่นะเนี่ย ดูจากมือนี่ น้องไปไหนแล้ว น้องคะ
อันนี้ใหญ่กว่าอีกอ่ะเป็นรถ คันใหญ่มากสุด
เอาอันนี้ก็ใหญ่มาก
โคตรเจ๋งอ่ะ อันนี้อ่ะ
ติ่มซำ
แล้วอันเนี้ย
อะไรอ่ะ
โอ้
ตู้กด
เก๋
ตู้แช่ไอติม ร้านไอติม อะไรอย่างนี้
ลูกอมไม่ใช่เหรอ มีลูกอมไอศครีมด้วย
โอ้โห
หนูติดคำว่าไอศครีมแล้ว
หนูอยากได้ไงใช่ไหม
หนูอยากเออนี่ก็เจ๋งอ่ะ
ป้านี้ก็น่ารักนะลูก
ไหน มันกระต่ายด้วย
ใช่แล้ว
อยากได้อ่ะตู้กดน้ำอ่ะอยากได้ตู้กดน้ำอ่ะเอาไปให้พี่ค่ะ
รอ ค่ะ อันนี้อะไร เดี๋ยวก่อนก็ได้ค่ะ อ๋อ อันนี้ทราย เฮ้ย ชุดทราย100เดียวอ่ะ ชุดใหญ่นะเนี่ย
แม่
อะไรคะลูก
เนี่ยโว้ย
รีบมาซื้อกันเลย
อันใหญ่อ่ะแม่รถสกูลบัสอันใหญ่ แม่รถสกูลบัสอันใหญ่
โอ้โห
รถสกูลบัส
ใช่แล้วค่ะ
ตู้กดน้ำไหนดูทีตู้กดน้ำ
อันนี้อะไรเอ่ย ดินน้ำมัน อันนี้ก็ดีต้าหนิง อันนี้ได้ แต่ไม่รู้จะเลอะเทอะเปล่า
ไหน
ก็ต้อง คล้ายๆปั้นนะลูก อุปกรณ์ช่วยเสริมให้เรา แล้วอันนี้อะไร bubble gum กัน bubble gun ปืนยิงฟอง
มี
bubble อะ ฟองสบู่อะลูก
ต้องไปเล่นในนี้ใช่ไหม
อันนี้ก็จะเป็นล้มลุก ล้ม โอ้ยมีอันนี้ด้วย แต่เรามีแล้ว ยูนิคอร์น เกมงูตัวใหญ่ลูก
ที่มันกดอยู่อ่ะหนูเห็นน้องมันกด
มันเอาไว้ทำไอ้นี่ไง ลูกเต๋า
อะไรอ่ะ กระดานอันนั้นอ่ะ กระดานโพนี่อ่ะ
ตรงนี้เป็นอะไร รถเข็น แล้วก็ตุ๊กตาตัวใหญ่ อุปกรณ์ช่างเฮต้า อุปกรณ์ช่างมีหมวกด้วย แต่ว่าประเด็นคือกล่องเขาอะใหญ่มากเลยอะ
อันนี้อะไรโคตรตลก เอ้ย <laughs> ดีโคตรตลก
เกมเหรอ ตัดเขาปะ นี่อะไรเอ่ย อ๋อ อุปกรณ์ล้างจานวิต้า อันนี้ก็ดีลูก เอาไปเล่นจำลอง มีล้างจานนะ มีจานชาม พี่ตุ๊กตา โอ้โหน้องหิงกำลังกดลูกเต๋านะคะ มันเป็นเกมงูลูก นี่ก็ดีนะคะ ฝึกนับเลขได้ด้วยลูก เทนนิส100เดียวทุกชิ้นเลยนะคะร้าน
ประกอบนะเนี่ยปลาก็ประกอบจริง
บิลเลียน มาดูแบบของเล่นเสริมพัฒนาการบ้าง อันนี้เป็นการเอาทราย อันนี้ก็ดีนะคะ เอาต้าอันนี้หนูทำได้ไหม เอาทรายอะ ทากาวจิ้มแปะแปะแปะจนเป็นรูป ก็ยากหน่อย
แม่ก็สอน นี่ มีเหรียญด้วย
อ่าฮะ
อยากตาม
นี่เรามาดูเป็นพวกพัฒนาการดีกว่าลูก อุ้ยทั้งกล่องเลยนะเนี่ย อูโน่ นี่ เป็นไซส์ปกตินะ อันนี้อะไรเอ่ย รถ เกมนั่นแหละ อันนี้ก็โอเคนะ เป็นแม่เหล็กใช่ไหม ก็หย่อนลงไป เล่นได้2 ถึง 4 คน นี่อันนี้ใช้ตอกตอก อันนี้สีที่เป็นแม่เหล็ก แมกเนตเนี่ย เฮ้ย อันนี้ก็เป็นเกมนะคะ ต้อง5 ขวบขึ้นไป เพราะว่าจะต้องใช้ skill หน่อยนะ นี่ตัวต่อ เลโก้ 100 บาท 3 ชิ้นเฉพาะในตะกร้านะคะ ก็อันนี้ก็พวกอะไร
แม่ดูอะไรเร็วมันต้องกดใต้ตูดนะ
ตะกร้า เฮ้ยสวย
เนี่ยมัน
ค่ะ เดินได้ปะอุ้ย เดี๋ยวหล่น ไหนแม่ดูก่อน
วางข้างล่างดิ มันหมุน
อ๋อเขาเดินได้ลูก
มันหมุนมันต้องหมุน
ค่ะ นี่
อย่าจับให้มันเดินจริง
แล้วก็มีปืนที่ใช้เป็นจุ๊บ ปืนยิงเป็นลูกจุ๊บ
อย่าจับอย่าจับอย่าจับ
อย่างเงี้ย นี่แต่งหน้านะคะ
มันหมุน
อันนี้อะไรเอ่ย โอ้ เป็นคอนโดเลยรูปจรวด ตัวต่อค่ะ แล้วก็มีอย่างนี้ด้วย เข็นไปได้เลย 21 ชิ้น อันนี้ก็จะเป็นของเด็กผู้หญิงนะคะ
ปิดก่อน มันต้องปิดใต้ตูดหนูไปเจอ
ไปเปิดร้านอะไร <laughs> อันนี้อะไรเอ่ย Rolling อุ้ยอันนี้ก็ดี
ไปเที่ยวมันมา
ต้าอันนี้ก็ดีลูก เอาไปต่อ แล้วมันจะเอา
เออนี่โคตรเจ๋งอ่ะ
อะไรไหลมาตามท่อลูก
เอลซ่าหมุนได้
อ่าฮะ อันนี้ ทานอาหาร
มีชูชีด้วย
อุ้ยซูชิเรายังไม่ค่อยมีนะ ใช่ไหม
ใช่
นี่แล้วก็ตัวนี้ใช่ไหมที่หนูเอาไปเล่นเอามาคืนนะยังตัวอย่างอะ ตัวอย่างไว้เอาไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
อันนี้มันอันนี้เหรอ มันเป็นตัวข้างในหรือเปล่า อันนี้เล่านิทานร้องเพลงได้อุ้ยอันนี้ไปดูตัวอย่างก็ดีนะเนี่ย เอาเก็บให้เขาเก็บให้พี่เขาต้าตัวนี้เอาไหมลูก ตัวนี้ดีนะลูก อัดเสียงได้ เจ็บไหมผิง สนใจตัวนี้นะคะ
น้องสนใจตัวเนี้ยซื้อให้น้องดีไหมมันไม่ใช่หรอก
แล้ว นี่ ตัวนี้ก็สวยนะลูก
อยากได้อันนี้จัง
ห้ามแก่นะคะ อันนี้ดี อันนี้ดี เนี่ย เกมตกปลาเนี่ย ต้าเอาเกมตกปลาดีกว่า ต้า มีเกมตกปลาด้วยลูก
อยากได้อันนี้
เกมตกปลาดีกว่า เจ๋ง
ก็ได
นี่ ไปตกป้ลา
แต่อยากเอาแบบ
อันนี้ก็ดีลูก
หมุนน่ะเอาแบบหมุนน่ะ
บล็อก อะไรหมุนนะลูก จิ๊กซอว์เป็นดอกไม้นะคะ ของเล่นดีๆทั้งนั้นเลยอะ ราคาดีด้วย
มาได้ยังไง
โปรนี้ต้องมาซื้อ
อันนี้เหมือน
นี่ลูกโทรศัพท์ด้วย อันเนี้ย ตกแล้ว อุ้ย เด็กผู้ชายน่าจะชอบ